สวัสดีค่ะ อยู่ว่างๆนะคะ ไม่ให้เวลาเปล่าประโยชน์ เป็นคนแก่เนี่ยจะไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งชอบไปมองคนอื่นแล้วเปรียบเทียบ อย่าไปเทียบใครนะคะ ชีวิตเราก็คือชีวิตเรา ชีวิตเขาก็คือชีวิตเขา ถ้าเราเอาแต่เทียบเนี่ยเราจะเครียด อย่าไปเทียบใครทั้งหมด อยู่ง่ายๆแบบเจ้เล้งเนี่ยไม่สนใจ ใครอะไรกูไม่รู้กูอยากทำอะไรกูทำนั่นคือสนุกที่สุด ถ้าคุณเอาชีวิตคุณไปมองคนนั้นอย่างนี้คนนี้งี้ อย่าเทียบได้ เทียบแบบทำยังไงจะแข็งแรงแบบเขาแล้วสู้ เวลาออกกำลังกายจริงๆแรกๆจะปวดเมื่อยไปหมดเลยนะคะปวดจริงๆโอ้โหกลับบ้านไข้ขึ้นเลยออกใหม่ๆนะเขาเดิน ก็เดินไหวแต่ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นก็เดิน เดิน3วันติดกันแล้วค่อยๆวันแรกรอบหนึ่งวันสองสองรอบวันสามสามรอบวันสี่ก็3รอบ5 3พอวัน6 7เริ่มเป็น5รอบละแรงมันก็กลับมาเพราะนั้นไปดูเขาแข็งแรงแต่เราไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยมันก็ยังไม่แข็งแรงอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราแข็งแรงเราปฏิบัติ ให้ได้แบบเขาแอบเรียกว่าครูพักลักจำค่ะวันนี้ร้านเจ้เล้งก็จะมีสินค้าใหม่ๆแปลกๆขนมเข้ามาเยอะมากเลยเครื่องสำอางก็มีแปลกๆซึ่งที่อื่นไม่มีเรานำเข้ามาเองนะคะวันนี้ผมยาวมากเลยหวีผมไม่ได้เลยผมยาวเร็วจริงๆผมยาวเนี่ยจริงๆเขาก็มีแชมพูสระ สำหรับ บางคนโกรกไม่ได้เลยโดนยาสารเคมีปั๊บหัวคันแสบแดงเจ้เล้งก็ไม่แนะนำให้โกรก เราก็มีแชมพูนะคะเป็นคู่ๆของญี่ปุ่นเป็นแชมพูแต่ต้องใช้ครีมนวดด้วยนะคะต้องใช้ condition ด้วย นะคะแชมพูกับครีมนวดนี้ร้านเจ้เล้งมีขายลืมบอกไปของญี่ปุ่น สระแล้วจะทำให้ผม สีเข้มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่สระปั๊บดำเลยไม่ใช่นะคะพวกนั้นหลอกคุณนะคะพวกนั้นก็จะใส่ยาอยู่ข้างในแล้วก็ผสมสีไว้แต่อันนี้ไม่มีอันนี้ของญี่ปุ่นเขา plain ๆเขาจะมีสองสี สีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มแต่เวลาซื้อเจ้เล้งอยากแนะนำนะคะให้ซื้อสีน้ำตาลเข้มดีกว่าเพราะมันไม่ใช่ยาโกรกการที่ไม่ใช่ยาโกรกไปซื้อสีอ่อนเนี่ยความจะติดผมเราใช้เกือบหมดขวดมันถึงจะติดแต่ถ้าสีน้ำตาลเข้มมันจะเร็วหน่อยนะคะพวกนี้เป็นธรรมชาติของ ญี่ปุ่นแพงนะคะขวดนี้แพงค่ะรู้ว่าแพงนะคะเพราะซื้อที่นู่นต้นทุนนะคะ 2,000 กว่าเยนนะคะไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกทุนมาเกือบ1,000แต่ว่าอันนี้ดีค่ะอันนี้ใช้ดีนะคะเจ้เล้งลองแล้วดีก็จริงๆอยู่ข้างบนวันนี้ไปรื้อตู้อันนี้มีนี่ข้างล่างมีขายนี่ลืมไปเพิ่งนึกได้ว่าเป็นแชมพูสระผมปิดหงอกแต่ทุกครั้งที่ใช้ต้องใช้ condition ด้วยก็คือต้องให้อาหารผมด้วยข้อที่1ทำให้ผมไม่ร่วงข้อที่2ทำให้ผมเข้มขึ้นไม่ต้องโกรก แต่ต้องอดทนนะคะทำทีเดียวไม่ได้ อันที่สองเราก็มีเค้กเที่ยวนี้งานเยอะมากเลยของมาเยอะมากเค้กเนี่ยมีหลายรูปแบบ นะคะตอนนี้ก็จะหมดอยู่แล้วหาซื้อแล้วฮะเพราะว่าอีกตู้นึงว่าจะมาอาทิตย์นี้ไม่มาเพราะว่า พายุเข้าเรือต้องช้าไปเป็นอาทิตย์หน้า เค้กบาร์มอันนี้นะคะเวลาเราไปญี่ปุ่นแย่งกันซื้อนะคะอร่อยมากเลยมันไม่หวานเกินไปเค้กญี่ปุ่นไม่หวานอันนี้เขาตัดเป็นชิ้นๆนะคะไอ้ตัวใหญ่หมดไปแล้วเหลือเป็นชิ้นๆอยู่นิดหน่อยไม่เยอะค่ะอันนี้เป็นคำเลย อันนี้เป็นคำๆสำหรับแจกเด็กทีละชิ้นเล็กๆนะคะเป็นคำๆกินไม่หมดใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้ตัวนี้จะเป็นเค้กบาร์มก้อนเล็กละอันนี้50 บาทเอง นะคะ อร่อยค่ะอันนี้มีรสเนยรสกาแฟรสชาเขียวรสช็อกโกแลตอันนี้เป็นเค้กมะนาวอร่อยมากต้องกินค่ะเค้กมะนาวรู้สึกชีสเค้กจะหมดแล้วยังไม่รู้ข้างบนเมื่อกี้ขึ้นไปแป๊บๆก็เลยหยิบเท่าที่เห็นมาก็แนะนำว่า วันหยุดยาวนี้ซื้อไปให้ลูกหลานกินนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้เล้งว่างจะผัดข้าวผัดโชว์ข้างบนเลยค่ะนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันหยุดสุดหยุด4 วันเจ้เล้งก็จะไป ชงเต้าหู้มิโซะให้กินแล้วซุปข้าวโพดไปผัดข้าวผัดร้อนๆให้ชิมกันพรุ่งนี้นะคะเจอกันข้างบนชั้น 3เดี๋ยวเจ้เล้งจะลงไปทำให้แต่เจ้เล้งจะตื่นสายหน่อยไม่ตื่นไม่สายแล้วค่ะแต่ทำนู่นทำนี่แก่ละพักหน่อย วันนี้จะทำอะไรวันนี้เรามี นะ ทั่วทูน่าพวกสเปซทั้งหลายเนี่ยนะคะของญี่ปุ่น จริงๆญี่ปุ่นเวลาเขาทำแซนด์วิชเนี่ยอร่อยมากตัวนี้เป็นข้าวโพดของเขาอร่อยมากเราก็จะเจียวไข่ดาวหน่อยนึงแล้วก็นี่จะเป็นรสซอส รสมะเขือเทศพูดผิดนะคะ มะเขือเทศแล้วก็อันนี้เป็นรสทูน่า เดี๋ยววันนี้เจ้เล้งจะทำไอ้เป็นข้าวโพดให้ดูแต่เวลาเจ้เล้งทำเจ้เล้งเป็นคนชอบกินเข้มข้น เราก็จะใส่นมข้นหน่อยหนึ่งนะคะเจ้เล้งจะใส่นมข้นหน่อยหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะทำสลัดให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะก็ไปซื้อนมข้นเข้ามาเมื่อกี้ การใส่นมข้นหน่อยหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้มีรสชาติเด็กจะชอบ มายองเนสเจ้เล้งเนี่ยนะคะจะมี3ชนิด ที่ร้านนำเข้ามาขายเจ้เล้งก็จะเดี๋ยวจะทำสลัดใส่มายองเนสเนี่ยน้ำสลัดมายองเนสให้กินกินแบบ คนที่กินบางคนกินไอ้พวกสลัดเกินไปก็ไม่ไหวลองกินอย่างนี้จะติดใจตัวนี้จะมีแคลอรี่แค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนะคะแต่ตัวนี้ เดี๋ยวจะเต็ม steam แล้วก็คือมีครบทุกอย่างสำหรับตัวนี้ กินแล้วไม่อ้วนไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมัน นะคะตัวนี้สำหรับคนที่มีคอเลสเตอรอลมีไขมันอยากจะกินไอ้สลัดมายองเนสทำยังไงเดี๋ยวเจ้เล้งจะเอาสลายเนี่ยนะคะกับปูอัดแล้วก็กุ้งทอดทำสลัดนี้กินอร่อย นะคะ อันนี้เดี๋ยวเจ้เล้งจะทำทูน่า spread เดี๋ยว เจียวไข่ก่อน ไข่ดาวก่อน วันหยุดหรือตอนเช้าๆลูกจะไปโรงเรียน ง่ายมากเลย ขนมปังขึ้นมา อะไรก็ได้ที่ฉันซื้อง่ายๆนี่เจ้เล้งให้เด็กไปซื้อมานะคะเวลาไปญี่ปุ่นเจ้เล้งชอบมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยว เราปิ้งขนมปังในนี้แหละค่ะเราไม่เอาเครื่องปิ้งง่ายๆเลยนะคะ ระหว่างที่ปิ้งขนมปังนะคะ เจ้เล้งก็จะผสม ข้าวโพดมายองเนสเนี่ยนะคะกับนมข้นหน่อยหนึ่งโอ้โหจะได้รสชาติเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่ดาวลงไปโอ้ยเด็กกินตายเลย หรือถ้าเด็กไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องลงถ้าชอบหวานก็ลงหน่อยหนึ่ง ทำเป็นไอเนี่ยนะคะมายองเนสที่เจ้เล้งแนะนำทำเป็นฟรุตสลัดก็อร่อยนะคะ ปิ้งไหม้ไปก็ไม่อร่อยนะคะกินแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ไม่อร่อยอยากจะได้ไม่เป็นมะเร็ง เนี่ยค่ะเจ้เล้งจะผสมนมข้นหน่อยหนึ่งนะคะ ชิมดู อร่อยมากเลยเด็กต้องชอบ เด็กๆชอบค่ะนมข้นนิดนึง อย่าเยอะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจียวไข่ดาว เนี่ยค่ะเอาอย่างเงี้ยกรอบๆอร่อยดี เช้าๆจะได้ไม่เย็นเกินไปเอากระทะเนี่ยแหละค่ะใช้ง่ายๆแป๊บเดียวเองตื่นเช้าหน่อยนึงหรือเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านก็ทำให้ลูกกิน กรอบแล้วค่ะ ไม่ต้องเอากรอบมาก เจ้เล้งเนี่ยจะจินตนาการกินนี่รสข้าวโพดนะคะ ก็จะมีรสทูน่ากับรสนี่ขายดีมากเลยนะคะขายดีด้วยแต่มันเจ้เล้งขายมา10 กว่าปีแล้วนะอันเนี้ยขายดีมาก ขายตั้งแต่เมื่อก่อนไม่มียี่ห้ออื่นทำจนเดี๋ยวนี้เขามีทำกันแต่ตัวข้าวโพดอันไหนก็ไม่อร่อยเท่าของญี่ปุ่น เจ้เล้งไปทีไรเจ้เล้งจะไปเซเว่นเขาซื้อ ตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำมัน วันนี้เรามีน้ำมันญี่ปุ่นเข้ามาหลายตัว ตัวนี้จะขอแนะนำตัวนี้นะคะ น้ำมันญี่ปุ่นตัวนี้ ตัวไหนใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน หยิบผิดอัน ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะแพงมาก 200 นะ เป็นน้ำมันทำจากเมล็ดของนุ่น น้ำมันจากเม็ดนุ่นค่ะ นะคะ เม็ดนุ่นที่สีน้ำตาล อันนี้กินแล้วลดคอเลสเตอรอล ลดความดัน เสริมสร้าง กล้ามเนื้อเข่าให้แข็งแรง กระดูกให้แข็งแรงนะคะ อันนี้เป็น ของญี่ปุ่นนะคะ ราคา 200 บาท แต่ถ้าน้ำมันทั่วๆไปที่นำเข้ามานี้จะ 140 บาท อันนี้ไม่ได้ลดความอ้วน อ๋อไม่แล้วมั้ง คุยเพลินที่เอาใหม่ คุยเพลิน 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 คุยเพลินนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาใหม่ แต่เจ้เล้งชอบกรอบๆ ก็เป็นแบบซีดค่ะนะคะ เป็นเมล็ดของนุ่น อันนี้ดีนะคะ อันนี้ เมืองไทยไม่มีมั้ง จะเป็นแต่เมืองนอก ไฟมันเริ่มแรงแล้วค่ะ หรี่ไฟแล้ว เตาแก๊สนี่แรงนะคะ เผลอไม่ได้เลย หรี่แล้ว เราก็จะใช้น้ำมันเนี่ยนะคะ วันนี้เจียวไข่ อันนี้เมืองไทยไม่มีมั้ง จะเป็นแต่เมืองนอก นี่ค่ะ นี่ใส่เยอะหน่อยเพราะเดี๋ยวจะทอดกุ้งด้วยค่ะ เอาทัพพีไม้มาให้อันหนึ่งน็อตแปะในลิ้นชัก กระทะร้อน เตาแก๊สนี่แรงนะคะ เล็กๆนี่แรงจังเลย ถ้าจริงๆเขาทอดไข่ดาวกับน้ำนะคะ เราจะทำกับแซนด์วิชเราก็เลยทำให้มันสุกนิดนึง พอแล้วค่ะ นี่นะคะ แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยว ข้าวโพดเขาอร่อยมากเลยนะคะ หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยอร่อย ใส่นมข้นหน่อยนึงมันจะออกหวานนิดๆเด็กจะชอบ มีผักก็แซมผักสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ขโมยผักตรงนี้มา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แซนด์วิชอันหนึ่งละ ง่ายๆเช้าๆเนี่ยทำให้ลูกกินเตรียมไว้กลางคืนเตรียมไว้เลยก็ได้แล้วห่อพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ห่อพลาสติกแล้วมันจะนิ่มๆอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาจะกินกันแบบนี้กลางคืนว่างทำไว้เลยเช้าๆหยิบให้ลูกคนละห่อคนละห่อแรปไว้นะคะก็ได้แซนด์วิชเนี่ยค่ะ มา แซนด์วิชข้าวโพดเนี่ยค่ะ นะคะมายองเนสข้าวโพดหนึ่งอันทีนี้เราก็จะมาทำมายองเนสสลัดมายองเนสกับสาหร่ายกับปูอัดนะคะแต่เจ้เล้งจะใส่กุ้งทอด เดี๋ยวเจ้เล้งทำไว้ละ เราจะไม่เปลืองน้ำมันเยอะน้ำมันแพงเราก็ต้องประหยัดเจ้เล้งใช้แป้งโกกินะคะ ผสมไว้ละ เนี่ยค่ะ ขี้เหนียวก็ใส่น้ำมันนิดเดียวบ้านเจ้เล้งจะใช้น้ำมันไม่ค่อยเยอะก็จะใช้เอียงกระทะเอา หลานชายชอบจังอย่างเงี้ย ทอดกุ้งอันเนี้ยนะคะเราก็จะเอาเนี่ยค่ะ สาหร่ายเวลาซื้อต้องเลือกนะคะสาหร่ายตามตลาดนัดเนี่ยน่ากลัวนะคะมันจะเป็นสาหร่ายปลอมเขาทำจากไอ้ อะไรอะเรซิน นะคะแล้วก็ของเจ้เล้งจะเป็นของไดโชของญี่ปุ่น เปิดที่นี่ แล้วก็มายองเนสจะมี3ตัวตัวนี้อร่อยสุดก็คือเต็ม steam สำหรับคนไม่มีคอเลสเตอรอลสำหรับคนมีคอเลสเตอรอลกินแบบ half ละกันครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยสำหรับคนกิน clean อันนี้กินมังสวิรัติได้นะคะ นี่ทอดแบบคนขี้เหนียวนะคะ ใช้น้ำมันเยอะๆเสียดายเจ้เล้งก็ไม่ค่อยใช้ เราก็จะใส่ นมข้นเหมือนกันลงไปหน่อยหนึ่ง2 ช้อนอันนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่มายองเนส อันนี้ทำผสมแบบนี้ทำฟรุตสลัดอร่อยนะคะ บางทีมายองเนสเหลือเนี่ย เจ้เล้งกินไม่ทันใกล้หมดอายุ เวลาเจ้เล้งทำก๋วยเตี๋ยวเจ้เล้งก็จะเอามายองเนสใส่ไปในน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะคะมันจะเปรี้ยวๆหอมๆ นี้ให้ยายปิดไปทำผมนะคะยายปิดเลยมาช่วยไม่ได้เพราะแขกทำผมแน่นร้านเลยและยายปิดทำค้างอยู่เจ้เล้งยังต้องไปช่วยทำบางวันหาเจ้เล้งไม่เจอนะคะมุดอยู่ในร้านทำผมมาดูได้ค่ะ จริงๆเวลาญี่ปุ่นเขาหมักจะทอดกุ้งอะไรเขาต้องดัดหลังมันหน่อยนึงเจ้เล้งเมื่อกี้ไม่ได้ดัดนะคะ ก็เลยจะงองอหน่อย เขาบอกแม่กระทะไม่ไหม้ไหม หรี่ไฟไว้ละ กระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่ค่ะ ตัวนี้จะสวยหน่อย ตัวนี้ผ่าหลังให้ละ เจ้เล้งทำแบบที่เวลาเจ้เล้งไปกินข้างนอกมาอะไรมันอร่อยก็จะจำแล้วกลับมาทำที่บ้านกินแต่วัตถุดิบเราจะดีกว่าของเขาหน่อยก็คือเรามีของเมืองนอกมาเองนะคะมันก็จะอร่อยกว่าของเขาอีกเพราะนั้นเวลาไปข้างนอกบางทีทานอาหารไม่ค่อยได้จะ ทานละมีความรู้สึกไม่อร่อยก็จะกลับมาทานข้าวบ้านจนเดี๋ยวนี้ลูกๆกลับมาทานข้าวบ้านกันบอกว่ากินข้าวบ้านอร่อยกว่าชีวิตจริงๆถ้ารู้จักใช้นะคะมันก็เป็นชีวิตที่มีความสุขอย่าไปหมกมุ่นบางคนหมกมุ่นกับชีวิตจังเลยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปเล่าหรืออย่าไปเซ้าซี้ อยู่ง่ายๆอยู่ให้เป็นอยู่สบายๆอย่าไปเทียบเรากับคนอื่นเทียบไม่ได้นะคะชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน เจ้เล้งเองเนี่ยไม่เคยเทียบกับใครเลยแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่มีอยู่เจ้เล้งทำงานทั้งวันทำเสร็จแล้วเนี่ยทำไมรู้ไหมเราไม่เครียด เราก็ไม่อยาก ที่จะไปอะไรโอ้ยถ้าอย่างเจ้เล้งไม่ทำงานทำไม่ได้วันหนึ่งคิดแต่นั่นตังก็เยอะ ผู้ชายตอมเต็มเลย นี่วันก่อนก็ยังมีผู้ชายคนหนึ่งมารอ ซื้อของมาให้เต็มเลย <laughs> มาถามเจ้เล้งว่าจำผมได้ไหมเมื่อ3 ปีที่แล้วผมไลน์มาหาเจ้เล้งบอกว่า จำไม่ได้ละค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงที่เจ้เล้งเลิกกับผัวใหม่ๆน่ะมีผู้ชายโทรมาทั้งไลน์ทั้งอะไรมาเต็มไปหมดเขาก็บอกคนนี้อ๋อมันนึกได้อ๋อคนนี้มาที่ไลน์มาแล้วบอกว่า เขาเนี่ยมีอะไรบ้างมีเงินบำนาญมา2.5 ล้านหรือเท่าไหร่เจ้เล้งก็จำไม่ได้แล้วก็ขณะเนี้ยเขาเป็นม่าย ถ้าเจ้เล้งสนใจเขามีบ้านหลังหนึ่งที่ดินหลังหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด เจ้เล้งก็เลยขำๆไม่พูดอะไรบอกเจ้เล้งก็บอกจำไม่ได้ค่ะ เจ้เล้งลบหลายทิ้งไงไม่เอา <laughs> ชีวิตแบบนั้นไม่เอาค่ะเหนื่อยค่ะ ฮะฝรั่งเยอะเลยฝรั่งนี่ My Sweetheart จะมาที่บ้านนี่ว้าว คนจีนยังมีเลยค่ะ ติดต่อมาเยอะแยะระวังนะคะเป็นผู้หญิงอย่าไปเที่ยว อยากในสิ่งที่มันยังไม่ควรอยาก อะไรที่ไม่ควรอยากเนี่ยอย่าไปอยากนะคะแล้วก็ไอ้ของพวกนี้รู้รสมาแล้วเมื่อก่อนเป็นสาวไม่มีผัวก็กลัวอายเขาเขามีผัวกันหมดเราไม่มีเอาไงว่าต้องมีใช่ไหมฮะ พอมีจริงๆแล้วไม่เอาละค่ะ รู้แล้วมันไม่ใช่ จริงๆนะคะตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยถ้ามีตังค์แล้วหากินเองได้อย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้นะคะจริงๆนะคะอยู่ก็วันก่อนมีบ้านนึงโอ้ยลูกสาวหากินได้บ้านก็มีตังค์มีลูกของพี่ชายน้องชายก็เลี้ยงดีกับเขาไว้อีกหน่อยเขาก็ดีกับเราเองอย่าไปคิดเยอะ เจ้เล้งก็บอกเขานะคะ แนะนำไม่ให้ ไปคิดเยอะเนี่ยค่ะทอดกุ้งแค่นี้พอเนี่ยกรอบๆอร่อยจะตายกินกับสลัดแค่เนี้ยทำไว้นะคะเนี่ยหลานชายมาเดี๋ยวเห็นชอบเลยมาแล้วมั้งอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่เห็น เจ้เล้งชอบนะกินอย่างเงี้ย ไม่ต้องสวยงามค่ะเรากินเองเราไม่ใช่ แม่ครัวอาชีพจำไว้นะคะเราไม่เทียบกับใครเราทำว่าอย่างเงี้ยอร่อยทุกบ้านกินได้โอ้ไปประดิษฐ์สวยงามไปหลอกตัวเอง กว่าจะได้กินตายหาพอดีเจ้เล้งไม่เอาละ <laughs> เอาที่เรากินได้เนี่ยแหละ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู แค่เนี้ยนะคะแล้วตัวนี้ก็เอาละ เมื่อกี้เรานั่นไว้พี่น็อตเอาไปหลังบ้านถีไปอันนี้ไม่อยากได้ละ เคลียร์ละ <laughs> โต๊ะจะได้สะอาดเดี๋ยวค่อยมาเอา นะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ อร่อยนะคะ จริงๆถ้ามีแฮมเป็นชิ้นๆยิ่งอร่อย การเริ่มต้นทำธุรกิจสมัยนี้นะคะลำบากเพราะว่าธุรกิจมันเปลี่ยนใหม่คุณต้องให้ทานโลกคุณปกเกษียณมามีเงินก้อนอยากทำธุรกิจอย่าทำนะคะเจ๊งค่ะเดี๋ยวเจ้เล้งชิมหน่อย อร่อยจัง ใส่อีกหน่อยข้นๆ อย่าทำนะคะเจ้เล้งไม่แนะนำนะคะเงินเก็บไว้นะคะเก็บไว้กินยามแก่ค่อยๆกินมีบ้านมีอะไรทุกอย่างแล้วก็ประหยัดประหยัดก็คำนวณว่าเราอายุเท่านี้เราได้เงินเกษียณมาเท่านี้เดือนหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่ใครเขารวยอวดรวยก็ไม่ต้องไปอวดกับเขานะคะเราไม่ได้รวยแบบเขานี่ค่ะ นะคะ เราก็เอาเนี่ยลง นี่ผักน้อยไป อ่ะไม่เป็นไร จริงๆต้องมีหัวหอมมะเขือเทศนะคะเจ้เล้งนึกจะทำก็ทำไม่ได้เตรียม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวผักมาใส่อีกหน่อย ล้าง แต่นี่แก่ไป ไม่เอาไม่อร่อย เดี๋ยวไว้พวกเธอกินแล้วกันแก่ๆ <laughs> อย่าทิ้งน็อตเอามานี่ เอาไปหลังบ้านเลยแค่นี้ง่ายๆนะคะจริงๆทำมาจานแล้วเหลือนิดเดียวเนี่ยค่ะแล้วก็เอากุ้งวางแล้วก็กิน เนี่ยค่ะ ถ้ามีผลไม้เราก็ใช้ผลไม้นะคะ ถ้าไม่มีผลไม้ก็มีสลายเจ้เล้งมีสลายขายที่บ้านสลายเกาหลียำนะคะแล้วก็มีแมงกะพรุนยำแล้วก็มีปูอัด ของเจ้เล้งเป็นของพวกญี่ปุ่นบริษัทไดโชแล้วก็ทำเงี้ยกินที่บ้านทำบ่อยเลยค่ะง่ายๆเลย ชีวิตง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะคะเนี่ยค่ะ ทำกับข้าวบนโต๊ะทำงานเนี่ยเป็นที่หัวเราะจดขำขบขันทุกคน นะคะเจ้เล้งก็ทำให้ดูว่าวิธีกินง่ายๆทำง่ายๆของเจ้เล้งในแบบไหน ทำไปเช็ดไปนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้เล้งก็จะไปเอามายองเนสพวกเนี้ยไปให้ชิมข้างบน วันนี้ทำตรงนี้ก่อน พรุ่งนี้ชั้น3เดี๋ยวเจ้เล้งจะไปยืนให้ชิมอาทิตย์ที่แล้วโอ้ยสนุกสนานได้ชิมซุปมิโซะกันคนละถ้วยนะคะกินกันใหญ่เลยก็ให้กินใครอยากกินถ้วยใหญ่ใครอยากกินถ้วยเล็กก็มีเอาซุปข้าวโพดซุป ฟักทอง ซุป แฮม เอามาให้ชิมกันเยอะแยะนะคะ อาทิตย์นี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจ้เล้งจะขึ้นไปข้างบนทำให้ชิมหยุด4วัน เดี๋ยวช่วงเที่ยงเที่ยงเจ้เล้งจะไปให้ชิมนะคะ แล้วเจอกันอย่าลืมนะคะเนี่ยมายองเนสเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ มายองเนสญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จากญี่ปุ่นแท้แล้วก็เนี่ยพวกทูน่า spread นะคะ ของเมื่อกี้เจ้เล้งใช้ข้าวโพด spread อร่อยมากเลยเจ้เล้งชอบข้าวโพด spread มากกว่าทูน่า spread นะคะ เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านเจ้เล้งอย่าลืมมาอุดหนุนเค้กอร่อยแล้วจะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วนี่รีบมาบอกเล็กนิดเดียวเองนะคะ สวัสดีค่ะ